ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็มี ไม้ประดับสวยงามอีกชนิดหนึ่งที่จะมา แชร์ประสบการณ์แนะนำให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบในการปลูกไม้ประดับไม้ดอกหรือไม้ชนิดต่างๆเป็นงานอดิเรกนะครับ กล้วยไม้ชนิดนี้ถูกจัดว่าเป็นกล้วยไม้ดินนะครับซึ่งวัสดุปลูกก็ ไม่ใช่ใช้ดินไปเลยสักทีเดียวนะครับเป็นการใช้วัสดุที่มีการ ระบายน้ำได้ดีเพราะว่าเราต้องเลียนแบบธรรมชาติที่เขาอยู่ซึ่งก็มักจะขึ้นอยู่ตาม ภูเขาหินปูนนะครับซอกที่มีการ ทับถมของซากวัสดุอินทรีย์นะครับกิ่งไม้ใบไม้ผุนะครับอยู่บนเขาที่มีความชื้นสูงดังนั้นกล้วยไม้รองเท้านารีเวลาเราจะปลูกจึงต้องดูว่าแม้จะจัดเป็นกล้วยไม้ดินนะครับแต่วัสดุปลูกก็ควรที่จะ มีความชื้น นะครับแล้วก็มีการระบายน้ำที่ดีนะครับอย่างต้นนี้นะครับผมจะใช้วัสดุปลูกเป็น เศษถ่านนะครับหินภูเขาไฟ นะครับรวมไปถึง ซากของชายผ้าสีดาที่แห้งนะครับเรามาสับแล้วก็รวมกันนะครับ ก็จะเป็นวัสดุปลูกที่เหมาะนะครับระบายน้ำได้ดีนะครับหินภูเขาไฟอาจจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ รวมถึงการ ที่ใช้อิฐมอนนะครับอิฐมอนที่เป็นก้อนสีส้มแดงนะครับเป็นส่วนผสมในการปลูกนะครับ วัสดุที่แนะนำเบื้องต้นนะครับก็จะเหมาะกับการปลูกพืชที่ชอบขึ้นอยู่ตามผาหินหรือที่มีระบบรากไม่หยั่งรากลึกจนเกินไปนะครับวัสดุเหล่านี้จะเหมาะ มากเลยนะครับจากการที่ปลูกเลี้ยงมาครับวัสดุพวกนี้ก็จะใช้ได้นะครับ ทีนี้มารู้จักกล้วยไม้รองเท้านารีชนิดนี้นะครับว่ามีลักษณะอย่างไรสำหรับ กล้วยไม้รองเท้านารีที่ชื่อว่าเหลืองตรังนะครับ รองเท้านารีเหลืองตรังนะครับก็จะมีลักษณะพื้นใบนะครับมองดูแล้วจะมีพื้นใบเป็นสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นมิติ นะครับเหมือนมีเจลอยู่ ด้านบนของลายที่เป็น สีขาวนะครับจุดประนะครับ อยู่บนพื้นใบสีเขียวนะครับแล้วก็มีเหมือนเจล บางๆอยู่ด้านบนของใบนะครับ นี่คือความงามหรือเสน่ห์ของใบกล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองตรังนะครับ ส่วนดอกนะครับเขาก็จะมีเอกลักษณ์มีพื้น ของดอกกลีบดอกแต่ละกลีบนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็มี ขีดนะครับขีดประ บ้างนะครับ เป็นจุดบ้างนะครับที่มี ความงดงามตามธรรมชาติที่เป็นสีออกสีน้ำตาลอมแดงนะครับนี่คือความงามของกล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองตรังนะครับ ซึ่งความเข้มนะครับความเข้มของสีดอกนะครับก็อาจจะขึ้นอยู่กับ แสงที่ได้รับนะครับในพื้นที่ที่เราปลูกเลี้ยงนะครับสีเข้มสีอ่อนนะครับซึ่งช่วงนี้เป็นเดือน พฤษภาคมนะครับ เป็นเดือนพฤษภาคมที่ย่างเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ก็จะเห็นว่า รองเท้านารีเหลืองตรังนะครับทยอยออกดอกบานนะครับ ที่เราเห็น ในหนึ่งกระถางนะครับ สามารถบานได้ถึงสามดอก เพราะว่า ความแก่ของต้นนะครับที่ปลูกเลี้ยงนะครับ จากแต่ละต้นหนึ่งต้นจะเป็นหนึ่งช่อดอกนะครับสำหรับเหลืองตรัง นะครับ อาจจะมีรองเท้านารีอีกหลายชนิดนะครับ จะมีลักษณะให้ดอกเป็นช่อนะครับหนึ่งก้านดอกอาจจะมีหลายดอกนะครับ แต่สำหรับรองเท้านารีเหลืองตรังที่ผมเพาะปลูกอยู่นะครับ ก็จะเห็นเป็นดอกเดี่ยวนะครับ อันนี้คือถ้าเราปลูกเลี้ยงเป็นกอนะครับ มีอายุของต้นเท่าๆกันเราก็จะเห็นดอกที่มี การจัดกลุ่มนะครับ บานของดอกอยู่ในกระถางเดียวนะครับอันนี้คือในลักษณะที่เราปลูกรวมเป็นกอนะครับ ซึ่งตอนที่ซื้อมานะครับ อาจจะเป็นต้นเดี่ยวนะครับ ถ้าเราจะเขียนเวลาเขาให้ดอกเป็นกลุ่มสวยงาม มากขึ้นก็สามารถที่จะจัดลงไปในกระถางในวัสดุปลูกที่เดียวกันนะครับ อย่างเช่นอ ดอกนี้นะครับ จะเห็นว่าความเข้มของเขาจะแตกต่างกับอีกกระถางหนึ่งนะครับ อันนี้ซึ่ง มีการให้ดอก มาก่อนบานก่อนกระถางเมื่อกี้นะครับ จะมีขนาดของดอกที่กว้างและก็ กลีบดอกบานมากกว่านะครับ สีก็จะเข้มกว่าเล็กน้อยนะครับ ครับนี่คือความงดงามความเฉพาะตัวของรองเท้านารีนะครับ คลิปนี้ก็แนะนำให้ได้รู้จักนะครับ กับกล้วยไม้ที่น่าปลูกเลี้ยงเลี้ยงได้ง่ายให้ดอกแน่นอนนะครับในหลายพื้นที่นะครับ ปลูกเลี้ยงไม่ยาก ซึ่งกล้วยไม้รองเท้านารีบางชนิดนะครับ ปลูกเลี้ยงแล้วอาจจะต้องการอุณหภูมินะครับ หรือพื้นที่ที่สูงมากกว่าปกตินะครับ จึงจะให้ดอก แต่สำหรับรองเท้านารีเหลืองตรังนะครับเพราะปลูกอยู่ในหลายพื้นที่นะครับ จะเป็นภาคอีสานหรือทางภาคเหนือที่ไม่สูงมากนักก็จะให้ดอกและก็ได้ชื่นชมความงามนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ที่แนะนำกล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองตรังไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ